สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับไม่มีลิงบาบูนตัวเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวได้ในตอนนี้บริเวณโดยรอบเริ่มเงียบลงอย่างผิดปกติแม้แต่เสียงของนกและแมลงก็หยุดอยู่ค่ำคืนกลับเงียบสงัดอย่างน่ากลัวรูม่านตาของหวังชิวเอ๋อหดตัวลงขณะที่เธอมองไปที่ซางหลีซุนเธอขมวดคิ้วเธอกำลังพิจารณาว่าความสามารถของเธอนั้นห่างจากความสามารถของซางหลีซุนมากแค่ไหน นี่คือความสามารถของวิญญาณพรหมยุทธ์ซางหลีซุนกลายเป็นดวงจันทร์ที่สว่างไสวด้วยความช่วยเหลือจากความสามารถในการควบคุมของฮานโลหลัว ขณะที่พวกเขาเผชิญหน้ากับลิงบาบูนเลือดเมื่อแสงจันทร์ของเธอถูกปลดปล่อยลิงบาบูนทั้งหมดก็พ่ายแพ้ ศพที่หัวยูเฮาเตรียมไว้เพื่อใช้เทคนิคการระเบิดน้ำแข็งของเขาไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้วก่อนที่เขาจะสามารถดึงการเคลื่อนไหวนั้นได้ เขาคิดว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแต่มันก็จบลงอย่างรวดเร็ว การฝึกฝนของลิงบาบูนกระหายเลือดนั้นมีอายุประมาณ 50,000 ปีมีใครบ้างที่ต้องการและสามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณของมันได้หรือไม่การกระหายเลือดของมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพสำหรับวิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดมวลบ้าเลือดก็ไม่เลวเช่นกัน นอกจากนี้มันจะดีสำหรับร่างกายของเจ้าถ้าเจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณของมันความแข็งแกร่งความอดทนและการป้องกันของเจ้าจะเพิ่มขึ้น จางหลิซูนพูดขึ้นเธอดูเหมือนจะเพิ่งทำสิ่งที่ไม่มีนัยสำคัญเธอเอาชนะอุปสรรคก่อนจะอธิบายการใช้ราชาลิงบาบูนเลือด หัวโยเฮาคิดอะไรบางอย่างและพูดว่าพี่สาวคนโตข้าเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณข้าสามารถดูดซับราชาลิงบาบูนเลือดนี้ได้หรือไม่ เขามั่นใจในความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาเองเขามีวิญญาณยุทธคู่และตอนนี้มีวงแหวนวิญญาณทั้งหมดมากกว่า9วงเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าวิญญาณพรหมยุทธ์ส่วนใหญ่หลังจากที่เขาล้อมรวมกับจิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเขามีความยืดหยุ่นเขามีความมั่นใจในการดูดซับวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีนอกจากนี้หวังตงเอ๋อสามารถปกป้องเขาได้ในขณะที่เขาทำเช่นนั้น ราชาลิงบาบูนเลือดยังไม่ตายหน้าอกของมันยังคงเคลื่อนไหวขณะที่มันนอนอยู่บนพื้นอย่างไรก็ตามแสงสีเงินสีขาวก็สลายตัวไปบาดแผลร้ายแรงบนหน้าอกของมันก็เปลี่ยนเป็นสีดำและเริ่มสลายตัวแผลขยายใหญ่ขึ้นราชาลิงบาบูนอยู่ได้ไม่นานหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งซางหลีซูนตอบว่าข้าคิดว่ามันเป็นไปได้แม้ว่าพลังทางจิตวิญญาณของราชาลิงบาบูนจะไม่โดดเด่นนักแต่ก็ใช้พลังทางจิตวิญญาณของมันในการเริ่มต้นมวลที่บ้าคลั่งและการกระหายเลือดไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทจิตวิญญาณของเจ้าที่จะหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมหากเจ้าคิดว่าทักษะมวลที่บ้าคลั่งหรือทักษะการกระหายเลือดของมันสามารถช่วยเจ้าได้เจ้าสามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณของมันได้ท้ายที่สุดมันสามารถเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้าได้หัวอยู่เฮาไม่ได้คิดอีกต่อไปให้ข้าจัดการมันอันที่จริงเขาคุ้นเคยดีกับความยากลำบากในการหาวงแหวนวิญญาณประเภทจิตวิญญาณเขาสามารถรับทักษะของมวลที่บ้าคลั่งและการกระหายเลือดได้ยิ่งกว่านั้นการฝึกฝนของราชาลิงบาบูนนี้มีอายุ 50,000 ปีเขาพอใจมากถ้าวงแหวนวิญญาณที่5ของเขาสามารถเป็นวงแหวนวิญญาณที่มีอายุ 50,000 ปีมันสามารถชดเชยข้อบกพร่องบางอย่างของเขาในแง่ของทักษะวิญญาณได้ นอกจากนี้หัวยูเฮามีแผนของตัวเองหลังจากการแข่งขันจบลงเขามีแผนบางอย่างสำหรับตัวเองเขายังต้องการที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบหรือแสดงเครื่องมือวิญญาณที่แข็งแกร่งเขาต้องการร่างกายที่แข็งแรง ขณะที่หัวยูเฮาพร้อมที่จะเดินไปหาราชาลิงบาบูนเขาก็ถูกใครบางคนหยุดไว้ มันไม่เหมาะกับเจ้าให้ข้าดูดซับแทน เสียงที่ฉับพลันนี้ทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันมากในทีมเขาตกตะลึงเมื่อพบว่าเป็นหวังชิวเอ๋อที่กำลังขวางทางเขาอยู่หวังชิวเอ๋อทำหน้าเย็นชาขณะที่เธอพูดกับหัวยูเฮาหลังจากจบประโยคเธอก็เดินไปที่ราชาลิงบาบูนเลือดทันทีแย่งวงแหวนวิญญาณงั้นเหรอนี่เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจไม่ว่าในกรณีใดเพราะพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมีแสงสีทองแวบวาบหวังตงเอ๋อกระพือปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเธอต่อหน้าหวังชิวเอ๋อและโกรธจัดเธอพูดขึ้นว่า เจ้ารู้ไหมว่าใครมาก่อนได้ก่อนหมายความว่าอย่างไรเราควรทำตามคำพูดของเจ้าเพียงเพราะเจ้าบอกว่ามันไม่เหมาะกับเขาเหรอทั้งคู่ไม่ได้สวมผ้าคลุมหน้าณจุดนี้ขณะที่พวกเขากำลังจะปะทะกันทุกคนตกอยู่ในความงุนงงเนื่องจากพวกเขาทั้งสองมีลักษณะเหมือนกันหวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้ากำลังหลงทางข้าเคยพูดไปแล้วสัตว์วิญญาณนี้ไม่เหมาะกับเขาหวังตงเอ๋อยังทำหน้าเย็นชาขณะที่เธอโต้กลับว่าอย่าคิดว่าเจ้ายอดเยี่ยมเพียงเพราะเจ้าแข็งแกร่งข้าจะให้เจ้าล้อมรวมกับวงแหวนวิญญาณนี้ถ้าเจ้าเอาชนะข้าในการต่อสู้ได้ หวังชิวเอ๋อพ่นลมง่ายมากแสงสีทองเริ่มขึ้นและมังกรคำรามก้องกังวานหยุดนะเสียงโกรธดังขึ้นเมื่อแสงสีเงินสว่างวาบซางหลีซุนได้ก้าวเข้ามาระหว่างผู้หญิงทั้งสองแล้วการแสดงออกของเธอเย็นชามาก แสงสีทองของหวังชิวเอ๋อจางหายไปแต่ความหยิ่งผยองในดวงตาของเธอไม่ได้หายไปมีแววตาที่เย็นเยือกในดวงตาของเธอแม้จะเผชิญหน้ากับซางหลีซุนเธอก็ไม่มีเจตนาที่จะหลีกทาง ซางหลิซุนถูกมองข้ามในขณะที่เธอพูดว่า พวกเจ้าสองคนกำลังทำอะไรอยู่ดูพวกเจ้าทั้งสองคนสินี่คืออะไรพวกเจ้ายังเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนจากสถาบันการศึกษาเดียวกันหรือไม่ในป่าใหญ่ชิงโตพวกเจ้าไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมโรงเรียนแต่ยังเป็นเพื่อนร่วมรบด้วยถ้าพวกเจ้าสองคนยังทะเลาะกันพวกเจ้าจะยังเชื่อใจกันไหมไม่ใช่แค่พวกเจ้าทั้งคู่ที่หน้าเหมือนกันแต่พวกเจ้ายังมีชื่อคล้ายกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามพวกเจ้าขัดแย้งกันตั้งแต่เริ่มต้นบอกข้าทีว่าเกิดอะไรขึ้นข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอธิบายตัวเองบอกข้าตอนนี้ หวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อเงียบหวังตงเอ๋อหันหน้าหนีในขณะที่หวังชิวเอ๋อเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งสองพูดไม่ออกบอกข้าพูดอะไรสักอย่างไม่ว่าพวกเจ้าจะมีปัญหาอะไรร่วมกันวางมันลงตอนนี้มิฉะนั้นพวกเจ้าสองคนควรกลับไปที่สถาบันการศึกษาทันที ข้าคุมทีมมาหลายทีมแล้วแต่ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนพวกเจ้าสองคนคิดจะทำอะไรกันแน่ ซางหลิซุนโกรธมากยิ่งเข้าไปในป่ายิ่งอันตรายแม้ว่าเธอจะร่วมมือกับฮานโลหลัวเพื่อเอาชนะลิงบาบูนเลือดก่อนหน้านี้แต่ก็ได้ใช้พลังทั้งหมดของพวกเขาไปถึงกระนั้นก็ยังมีความไม่ลงรอยกันในทีมพวกเขาจะกล้าเสี่ยงต่อไปในสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร หวังตงเอ๋อตอบว่าพี่สาวคนโตอยู่ห้าวกล่าวว่าเขาต้องการวงแหวนวิญญาณก่อนแต่เธอพยายามที่จะแย่งจากเขาเธอจะน่ารังเกียจขนาดไหนข้าผิดไหมที่จะหยุดเธอหวังซิวเอ๋อข้ามควรพูดขึ้นว่าข้าบอกเขาว่าสัตว์วิญญาณนี้ไม่เหมาะกับเขา หวังตงเอ๋อโกรธพูดขึ้นว่าคำพูดของเจ้าถือเป็นสิ้นสุดหรือไม่เจ้ารู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนสำหรับโยเฮาที่จะหาวงแหวนวิญญาณเพราะเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทพลังจิตวิญญาณในที่สุดเขาก็เจอตัวที่เหมาะสมแต่เจ้าต้องการแย่งชิงจากเขางั้นหรือข้าไม่ให้เจ้า ซางหลี่ซูนมองไปที่หวังชิวเอ๋อและถามว่าเมื่อข้าถามทุกคนทำไมเจ้าถึงไม่พูดออกมาเจ้าพูดอะไรบางอย่างหลังจากที่อยู่เฮาตัดสินใจแล้วอธิบายการกระทำของเจ้ามาหวังชิวเอ๋อตอบอย่างเฉยเมยว่าข้าเคยบอกว่าวงแหวนวิญญาณนี้ไม่เหมาะกับเขาแต่มันยังเหมาะกับข้าเพียงเล็กน้อยข้าทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของเขาเองซางหลิซุนตอบว่าแม้ว่าเจ้าจะเพิ่งเข้าร่วมโรงเรียนซือไหลเคอร์ความเข้าใจเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าน่าจะค่อนข้างดีเมื่อพิจารณาจากการฝึกฝนของเจ้าข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้ดีว่าสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณหายากเพียงใดการหาสิ่งที่เหมาะสมกับการฝึกฝนของหัวยูเฮาก็เป็นเรื่องยากมากเช่นกันถ้าเจ้าสามารถบอกสัตว์วิญญาณที่เหมาะกับเขาในป่านี้และชี้ให้เห็นคร่าวๆว่ามันอยู่ที่ไหนข้าจะยอมให้เจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณนี้ หวังชิวเอ๋อหันไปหาหัวยูเฮาและถามว่าหัวยูเฮาเจ้าเชื่อข้าไหมถ้าเป็นเช่นนั้นให้วงแหวนวิญญาณนี้แก่ข้าข้าจะนำทางจากนี้ไปไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าเข้าป่านี้ถ้าจำไม่ผิดจะพาไปหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมมิฉะนั้นเจ้าสามารถพรากชีวิตข้าไปได้ คำพูดของเธอดูฟังจริงจังมากขณะที่เธอพูดเช่นนี้แม้แต่ความโกรธของหวังตงเอ๋อก็หายไปแม้ว่าวงแหวนวิญญาณของราชาลิงบาบูนเลือดจะมีค่ามากแต่มันก็มากเกินไปที่จะสละชีวิตเพื่อมันนอกจากนี้หวังชิวเอ๋อก็หาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมได้ไม่ยากสำหรับความสามารถของเธอคำพูดของเธอพิสูจน์ว่าเธอมั่นใจในการช่วยเหลือหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาเดินไปหาหวังตงเอ๋อและจับมือเธอก่อนที่จะพยักหน้าไปที่หวังชิวเอ๋อและพูดขึ้นว่า ข้าเชื่อใจเจ้าเจ้าสามารถดูดซับมันได้เร็วๆเข้าหวังชิวเอ๋อไม่เสียเวลาอีกต่อไปเธอรีบเดินไปหาราชาลิงบาบูนอย่างรวดเร็วหวังตงเอ๋อต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่หัวอยู่เฮาจับมือเธอไว้แน่นและเธอก็รู้สึกขุ่นเคืองซางหลี่ซุนหันไปหาหัวอยู่เฮาและเขาก็พยักหน้าให้เธอซางหลี่ซุนไม่ได้พูดอะไรอีกแต่ติดตามหวังชิวเอ๋อกับคนที่เหลือหวังชิวเอ๋อและราชาลิงบาบูนเลือดถูกล้อมรอบด้วยส่วนที่เหลือของทีมฝ่ามือของหวังชิวเอ๋อวางอยู่บนหน้าผากของราชาลิงบาบูนเลือดแล้วและเธอก็จบชีวิตของมันลงหลังจากนั้นเธอนั่งสมาธิและวงแหวนวิญญาณสีดำลอยขึ้นมาจากร่างของราชาลิงบาบูนเลือดแน่นอนว่ามันเป็นวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีเมื่อมันปรากฏขึ้นอากาศก็ดูเหมือนจะมีความหนืดและมีรัศมีวิญญาณที่ดุร้ายออกมาจากมันซางหลี่ซุนถามว่าหวังชิวเอ๋อเจ้ามั่นใจไหมวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีนี้อยู่เหนือขีดจำกัดการฝึกฝนของเจ้ามาก หวังชิวเอ๋อส่ายหัวและใช้การกระทำของเธอเพื่อตอบคำถามและเมื่อแสงสีทองส่องประกายภาพของมังกรสีทองก็ปรากฏขึ้นบนหลังของเธอ ขนาดของมังกรทองนี้ไม่ใหญ่มากแต่ชัดเจนและดูเหมือนกับจะมีชีวิตปีกของมันกระพือขึ้นและเงยหัวขึ้นอย่างภาคภูมิมันดูถูกและเหยียดหยามเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ราชาลิงบาบูนเลือดก่อนที่จะอ้าปากรับมันวงแหวนวิญญาณสีดำเริ่มถูกมังกรทองกลืนกิน แสงสีทองก็กลับมาที่ร่างของหวังชิวเอ๋อหวังชิวเอ๋อนั่งอยู่ที่นั่นและไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวรัศมีสีทองสลัวเริ่มเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเธอเมื่อแสงสีทองส่องประกายดูเหมือนหมอกที่อ่อนโยนในขณะที่พลังวิญญาณของเธอประสบกับคลื่นที่รุนแรงแต่ดูเหมือนไม่รุนแรงเป็นธรรมดาที่เห็นว่าหวังชิวเอ๋อได้ระงับกลิ่นอายของวงแหวนวิญญาณของราชาลิงบาบูนเลือดเนื่องจากไม่มีสัญญาณรั่วไหลออกมาซางหลี่ซุนตกตะลึงเธอรู้ว่าเธอต้องมองหวังชิวเอ๋อในมุมมองที่ต่างไปจากนี้เธอคิดว่าการประเมินหวังชิวเอ๋อของเธอนั้นสูงมากอยู่แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่สูงพอการดูดซับวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างน้อยซางหลี่ซุนไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถทำได้ก่อนที่เธอจะกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณแม้ว่าเธอจะดูดซับวงแหวนวิญญาณแสนปีของเธอได้แต่มันก็เป็นจังหวะแห่งโชคชะตาและเธอได้รับการปกป้องจากคนอื่นๆที่เข้มแข็งกว่าหลังจากการดูดซับนั้นเธอต้องพักครึ่งปีจึงจะฟื้นตัวเต็มที่ ดังนั้นจึงต้องตกตะลึงเมื่อเห็นหวังชิวเอ๋อดูดซับวงแหวนวิญญาณได้อย่างง่ายดายเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เพราะการฝึกฝนของเธอแต่เป็นเพราะความแข็งแกร่งทางร่างกายของเธอ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอยังปราบปรามราชาลิงบาบูนเลือดอย่างสมบูรณ์ในระดับจิตวิญญาณวงแหวนวิญญาณไม่สามารถต่อสู้ได้เลยเธอครอบงำราชาลิงบาบูนจนหมดเพื่อให้การหลอมรวมนี้สมบูรณ์ ทุกคนโปรดระวังกลิ่นเลือดแรงมากและอาจดึงดูดสัตว์วิญญาณอื่นๆได้ซางหลี่ซูนเตือนคนอื่นๆและยังทำท่าทางให้หัวยูเฮาเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาหัวยูเฮาใช้โอกาสนี้จัดการทันทีอย่างแรกเขาย้ายซากลิงบาบูนไป500เมตรจากที่ที่พวกเขาอยู่ศพกลายเป็นวงกลมที่ล้อมรอบพวกเขาทั้งหมด เขาใช้เวลา1 ชั่วโมงเพื่อทำงานนี้ให้เสร็จพลังวิญญาณของหวังชิวเอ๋อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตลอดเวลาเมื่อรัศมีของเธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่าเธอมาถึงขั้นวิกฤตในการหลอมรวมของเธอหัวอยู่เห้าเหนื่อยเล็กน้อยและนั่งสมาธิก่อนที่เขาจะเริ่มทำสมาธิหวังตงเอ๋อนั่งตรงข้ามเขาและฝึกฝนกับเขาแม้ว่าหัวอยู่เห้าไม่ได้พูดอะไรกับซางลีซุนแต่เขากำลังแบ่งปันการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขากับเธอและแม้ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจสิ่งที่หัวอยู่เห้าทำจริงๆซางหลีซุนก็สามารถรู้สึกได้มีลิงบาบูนเลือดมากกว่า100ตัวโดยแต่ละตัวอยู่ห่างกันประมาณ50เมตรพวกเขารวมกันเป็นวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ500เมตรระยะทางไม่สมดุลหรือสมบูรณ์แบบแต่ก็พอดีลิงบาบูนเหล่านี้เป็นซากศพที่ถูกแช่แข็งและกลิ่นของเลือดสดก็อ่อนลงกว่าเมื่อก่อนมากยิ่งกว่านั้นพวกเขายังมีจุดประสงค์อื่นอีกด้วยหัวยูเฮาบอกซางหลีซุนก่อนที่เขาจะนั่งลงเพื่อฝึกฝนว่าพวกเขาสามารถพักผ่อนที่นี่อย่างสงบสุขได้ในคืนนี้ ทันใดนั้นมีเสียงคำรามเกิดขึ้นได้ยินเสียงคำรามอึกกระทึกและเกรี้ยวกราดในระยะไกล มันเหมือนเสียงฟ้าร้องดังก้องขณะที่มันสะท้อนออกมาอย่างแรงทุกคนกำลังวนรอบหวังชิวเอ๋อและพักผ่อนในขณะนี้และพวกเขาทั้งหมดอยู่ในสภาวะกึ่งสมาธิซึ่งพวกเขาสามารถออกไปได้ทุกเมื่อนอกจากหัวอยู่เฮาที่ยังไม่ได้ฟื้นพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาคนอื่นได้เติมเต็มพลังวิญญาณส่วนใหญ่ของพวกเขาจากการต่อสู้กับลิงบาบูนเลือด ซางหลีซุนลุกขึ้นยืนและจ้องมองไปในทิศทางของเสียงคำรามที่บาดหูเธอสามารถบอกได้จากเสียงที่เปลี่ยนไปว่า สัตว์วิญญาณตัวนี้น่าจะพุ่งเข้าหาพวกเขาค่ำคืนนี้ช่างวุ่นวายเสียจริง หัวอยู่เห้าเปิดตาของเขาเขาไม่ได้ลุกขึ้นยืนดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองสดใส เขาเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาอีกครั้งแต่เขาเพียงแบ่งปันกับซางลีซูนเท่านั้นเพื่อประหยัดพลังวิญญาณก่อนที่เขาจะมุ่งไปในทิศทางที่แน่นอนเงาสีม่วงปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วภายในการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เห้ามันเป็นสิงโตที่มีขนสีม่วงอยู่เต็มตัวมันเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับสัตว์วิญญาณประเภทสิงโตทั่วไปและมันยาวประมาณ1 เมตรครึ่งในขณะที่ไหล่ของมันอยู่สูงจากพื้นประมาณ60หรือ70เซนติเมตรเท่านั้น อย่างไรก็ตามแผงคอสีม่วงของมันดูงดงามและขนของมันก็สีม่วงวาววับเช่นกันทั้งตัวของมันฉายแสงสีม่วงจางๆและหางขนาดใหญ่ของมันเหวี่ยงไปทางซ้ายและขวาในขณะที่จมูกของมันสั่นไหวอย่างละเอียดพยายามแยกกลิ่นต่างๆอย่างชัดเจน สิงโตสีม่วงตัวนี้อยู่ชั่วคราวเพื่อประเมินสิ่งต่างๆและเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อและทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลังขณะที่พุ่งไปข้างหน้าในพริบตา มันใช้เวลาในการเดินทาง2 กิโลเมตรในการหายใจ1หรือ2ครั้งและมันเข้าใกล้ซากลิงบาบูนที่หัวอยู่ห้าววางไว้รอบตัวพวกเขาอย่างมากเห็นได้ชัดว่าสิงโตสีม่วงตัวนี้ถูกดึงดูดด้วยกลิ่นเลือดที่มาจากลิงบาบูนเลือด การแสดงออกของซางหลี่ซูนเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเธอพูดขึ้นว่านั่นมันสิงโตเงาสีม่วงระวังนะทุกคนมันเร็วมากเราต้องพึ่งพาเจ้าตอนนี้หลัวหลัวเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้อยู่เฮ้าเจ้าจะต้องใช้ทักษะจิตวิญญาณประเภทจิตวิญญาณของเจ้าเพื่อขัดขวางความเร็วของมันสิงโตเงาสีม่วงนี้อย่างน้อยมีอายุการฝึกฝน 10,000 ปีพวกเขาเพิ่งสังหารลิงบาบูนเลือดจำนวน 10,000 ปีแต่ซางหลี่ซูนไม่ได้ประมาทเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลิงบาบูนเลือดเพราะตอนนี้เธอต้องต่อสู้กับสิงโตเงาสีม่วงการฝึกฝนมีส่วนสำคัญในการแยกแยะความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณดังนั้นจึงมีการแบ่งแยกระหว่างอายุ10 ปีอายุ100 ปีอายุ 1,000 ปีอายุ 10,000 ปีและอายุ 100,000 ปีอย่างไรก็ตามความแตกต่างเพียงอย่างเดียวในการฝึกฝนไม่ได้แสดงถึงความเหนือกว่าและความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงทำไมศิษย์สัตว์วิญญาณร้ายถึงได้แข็งแกร่งนักไม่เพียงเพราะระดับการฝึกฝนของพวกเขาสูงเป็นพิเศษเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะพวกเขาอยู่ในสายพันธุ์ที่มีพลังมหาศาลด้วยยังเป็นเพราะพวกเขามีความแข็งแกร่งในสายเลือดมากจนสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน ฝูงลิงบาบูนเลือดไม่ได้อ่อนแอแต่แม้แต่ราชาลิงบาบูนก็ไม่น่ากลัวเท่ากับสิงโตเงาสีม่วงสิงโตเงาสีม่วงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณประเภทความเร็วพวกมันเร็วอย่างไม่น่าเชื่อและพวกมันชอบกินหัวใจของซากศพที่สดใหม่สิงโตตัวนั้นใช้พิษที่ทรงพลังและมีทักษะโดยกำเนิดหลายอย่าง ถ้าสิงโตเงาสีม่วงอายุ 10,000 ปีเผชิญหน้ากับฝูงลิงบาบูนเลือดมันอาจจะพ่ายแพ้ในที่สุดแต่มันจะสามารถที่จะหลบหนีด้วยชีวิตของมันนอกจากนี้ยังสามารถฆ่าชีวิตฝูงลิงบาบูนอย่างน้อย1 ใน 3ของฝูงหากเป็นคู่ต่อสู้หรือตั้งใจแน่วแน่ที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดฝูงลิงบาบูนเลือดก็จะถูกปราบโดยสมบูรณ์ดวงตาของหลี่หลงเย่เป็นประกายเมื่อเขาได้ยินซางหลี่ซูนพูดถึงสิงโตเงาสีม่วงสิงโตเงาสีม่วงอายุ 10,000 ปีถือได้ว่าเป็นการเพิ่มคุณภาพสูงสุดสำหรับเขาหากเขาสามารถดูดซับมันได้เขารู้ว่าราชาลิงบาบูนเลือดอายุ 50,000 ปีนั้นแข็งแกร่งเกินไปและเขาไม่มีความสามารถในการดูดซับมันแต่เขามั่นใจที่จะดูดซับสิงโตเงาสีม่วงนี้มันมีการฝึกฝนที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับราชาลิงบาบูนแต่ความเร็วและการขยายขอบเขตพลังเป็นสิ่งที่เขาต้องการปัญหาเดียวก็คือว่าสิงโตเงาสีม่วงจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆแน่ถ้าเขาต้องต่อสู้กับมันแบบตัวต่อตัว สิงโตอยู่ห่างจากพวกเขาประมาณ500 เมตรมีซากศพของลิงบาบูนเลือดพันปีวางอยู่ตรงหน้าสิงโตยกอุ้งเท้าหน้าและเจาะหน้าอกของลิงบาบูนทันทีกลิ่นของมันอ่อนไหวมากและเห็นได้ชัดว่าลิงบาบูนเลือดตัวนี้เพิ่งตายไปไม่นานมานี้และหัวใจของมันยังสดอยู่อย่างไรก็ตามในเวลานี้รัศมีวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวได้ระเบิดออกมาจากศพของลิงบาบูน มีเสียงระเบิดดังขึ้น3ครั้งการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวได้จุดชนวนและเสียงที่ดังก้องกังวานไปไกลถึง10กิโลเมตรหลุมลึกที่มีความลึก5เมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า30เมตรปรากฏขึ้นตรงกลางของการระเบิดซึ่งเป็นที่ตั้งของสิงโตเงาสีม่วงและซากศพของลิงบาบูนสิงโตนั้นเร็วมากได้หันไปวิ่งเมื่อรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ไม่เร็วไปกว่าการระเบิดในทันทีทันใดโครงร่างของมันเพิ่งหลุดออกมาเมื่อถูกแรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวพัดกวาดไปและมันก็พุ่งขึ้นไปในอากาศขณะที่มันเกาะต้นไม้และพืชจำนวนนับไม่ถ้วนก่อนที่มันจะตกลงบนพื้นด้วยความผิดพลาด สิงโตเงาสีม่วงเป็นสัตว์วิญญาณประเภทความเร็วดังนั้นความสามารถในการป้องกันของมันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมนักด้อยกว่าลิงบาบูนเลือดอย่างแน่นอนการระเบิดครั้งนี้ได้แผดเผาและฉีกเนื้อของมันจนถึงจุดที่ร่างกายของมันถูกทำลายอย่างรุนแรงทุกคนต่างออกมาตรวจดูแต่สิงโตเงาสีม่วงอายุหมื่นปีที่น่ากลัวตัวนี้ได้ตายไปแล้วนี่หมายความว่ามันถูกฆ่าโดยลิงบาบูนเลือดตัวนั้นและไม่มีใครสามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณที่มันสร้างขึ้นได้ ใบหน้าของหลี่หลงเย่เต็มไปด้วยความเสียใจและเศร้าเล็กน้อยและสายตาของทุกคนก็หันไปทางหัวอยู่เห้าซึ่งยังไม่ขยับจากตำแหน่งเดิมของเขาพวกเขาจ้องไปที่หลุมลึกขนาดใหญ่บนพื้นและจากนั้นก็ดูผลลัพธ์ของสิงโตเงาสีม่วงทุกคนก็ถอนหายใจพร้อมกันทักษะวิญญาณนี้คืออะไรมีพลังมหาศาลได้อย่างไร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ